สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมหกล้อจันทบุรีนะครับ ก็วันนี้ก็พามาเจอซันนี่นะฮะ ก็ เอฟ ซี เรียกร้องกันมานะฮะ อยากชมซันนี่นะครับผม คลิปนี้ผมก็เลยจัดให้นะฮะ โอ้ยแดดร้อนมากนะครับ พี่น้อง ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของค่ายซันนี่นะฮะ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี โอ้ เสียงเครื่อง ใช้เป็นเครื่องอ่านี่นะฮะ ใช้เป็นเครื่องไงมิตซูบิชินะฮะ สี่สูบเทอร์โบความเร็วนะครับผม เป็นปั๊ม เค ห้า วี นะฮะ ตัวนี้นะฮะ แต่ roller เดี๋ยวค่อนข้างที่จะมีจำนวนมากนะครับผม roller มีถึงแปดลูกนะฮะ ก็เทียบเท่ากับ แอล ซี นะฮะ เทียบเท่ากับบูมยาวเลยนะครับผม ใช้ carrier สองลูกนะครับ เป็นกระบอกดำ boom arm เสริมสามแฉกนะฮะ ถือว่าเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่า ประหยัดนะครับ ของค่ายซันนี่นะฮะ เป็นงานทำอะไรไม่รู้เนี่ยยกล่องมั้งน่าจะเป็นยกล่องนะครับ โอ้ใช้ฟันยาวมากเลยครับฟันเจาะหินน่ะ แหม น่าจะเร่งเครื่องเบาน่าดู เสียงแทบไม่ได้ยินเลย เสียงเบามาก บงกีค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผม หนึ่งจุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร ก็ถ้าเกิดฟันยาวๆนี่ก็เวลาอุ้มดินแต่ละทีก็น่าจะประมาณคิวนึงแหละ ฟันยาวๆปีกข้างเยอะๆนี่ใหม่ๆนี่มันจะมันก็มีผลต่อการตักดินเหมือนกันนะ ถ้าฟันยาวปีกยาวนี่คือมันสามารถอุ้มดินได้เพิ่มอีก มันไม่ใช่แค่ การขุดเข้า มันมีผลหลายอย่างเหมือนกันสำหรับฟันกับปีก โอ้เสียงเบามากเลยฮะ น่าจะเร่งเครื่องไม่สุดดีนะครับผมมันเป็นน่าจะเป็นโหมดประหยัดนะ ลักษณะนี้ ก็พักเที่ยงนะฮะ ก็แอบมาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้หกล้อจันทบุรีด้วยนะครับผม อุตส่าห์ ทำตามคำขอนะฮะ <laughs> ตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับ ยืนตากแดดมา สี่ห้านาทีแล้วเนี่ย เหงื่อแตกพลั่กเลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปนะฮะ <laughs> ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิป แปลกๆ คลิปที่ว่าพี่น้องเรียกร้อง พี่น้องอยากดูนะฮะ ผมก็เลยจัดให้ตามคำขอนะครับ ไฟส่องสว่างเขามีเยอะนะ มี มีบูมนี่มีอ่าสองตัว แล้วก็บนเก๋ง หัวเก๋งมีอีกสอง แล้วก็ฝั่งถังน้ำมันอีกหนึ่ง มีห้าดวงนะ ไฟส่องสว่าง โอ้ใหม่มากเลย คันนี้แสดงว่าเพิ่งออกมา โอ้ย ฝนตังเข้ามาอีกแล้วนะฮะ พี่น้อง บ่ายนี้ไม่รู้ทำงานได้ป่ะไม่รู้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่างๆผมจะพามาชมเรื่อยๆนะครับผม พี่น้องน่าจะชอบนะฮะ เรียกว่ารถ รถ อ่ากำลังมาแรงนะฮะ <laughs> จากค่ายแผ่นดินใหญ่นะฮะ ค่ายจีนนะครับ รูปทรงเขาก็สวยนะ โดดเด่นดีนะ อ่าผมยังชอบเลย ก็เคยไปลองขับอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะเร็วใช้ได้เลย เร็วกว่าแคทอีก ราคาก็ สามจุดห้า ล้านนะฮะ สามล้านสามแสน อ่ะ สามล้านห้าแสนบาท ก็ถือว่ามีราคาที่ต่ำนะ เหมาะสมกับ อ่า ตัวรถ ก็สำหรับที่ ท่านที่มีงบจำกัดนะฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ก็เดี๋ยว มาเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะมา ถ่ายรถคันไหนต่อนะฮะก็ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากชมซันนี่ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ